เราจะไปสุขสันต์วันเกิดป้าติ๋มกันนะคะโอ้โหไม่มีปาร์เดย์กันอันนี้เค้กเป็นเค้กไอติมทุเรียนมามาเด็กๆอยู่ไหนเอ่ยเยี่ยวมารูปมามาเกี๊ยวเกี๊ยวมานี่เร็วเบาร์ดเย์เบาร์ดเย์เบาร์เดย์มาเร็วเออไปแล้วเห็นเราเห็นมามาเก่งไหมจะไปไปฝั่งนั้นก็ได้ไปไปให้ยายผู้หุ้มเลยเร็วไปเก่งมั้ยเห็นไหมเบอร์เดย์ทูยูดิเนี่ยก็ทั้งพ่อสองขวดพี่บุ๊ไปอ่ะ Happy birthday, happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday ที่ด okay. ูข้างๆไปค่ะ Happy birthday to you ลวมทัพเพียง YOU Happy birthday เพียงจาบเอามานี่ค่ะไปเช็คพี่บอยมาใหม่ Campbell เฮตี้เบิร์ดเฮาร้องอีกรบนึงกี้เบิร์ดเด๋ยวยช่วยเฮตีี้เบิร์ดอาม่น้ำในะกุดิโอ้ยเบาเบาเฮตี้เบิร์ดยวช่ว่วยเฮี้เบิเด่ เดีอยวตู้อยู่เอาแาบตัวนี้ป้าป้าเขาหลานให้เราตรงนี้ป่าป้อกันป่าป้อกันป้าล้เปาป้าปาให้ป้าโตโงำขอให้ป้ามีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะครับผมแข็งแรงอีกแข็งแรงเลี้ยงผมให้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ กระเป๋ามีด้วยเหรอคะอันนี้เลือกเองเ่าให้ป้าได้ดิอันนี้ให้ป้าเขาบอกว่าขอบคุณคนสเป่าล้วเปล่าแล้วนี่จารเลือกให้ป้าเหรอโอ้โหสวยมากเลยตั้งใกระเป๋าอันนี้ของเซียนกันมาร้องสิคะร้องสิอันนี้ของสองพี่อันนี้ของพี่ซันค่ะ องอแกเองแกเองตูเองตื่นแกเวลาไหูเปิดเป็นไหมลูกน่นหันไปหากล้องนนโอ้ยแบนเพชรออใส่บนนู้นใส่ไวเด้ใครเลือกให้ป้าดสาด้วยันเหรอแบบเพชร มันนียนเขาเขาหนันได้เขาขยับสาได้ขยับายได้หนึ่งถึงสามสายตนเดี๋ยวนใหญ่ไหลไปดูนี่สยไหมสยไหมเอาสยไหเล่วนยบปไนไลยบ่ยับได้ลยยาบมือกี่ยวได้ไรเอ็นด้วยหหยั้ไัยบได้ไกี่ยวได้ไรนื้พันกุงหมองหนีา นะเกี่ยวเลยกระป๋อาคนนะอันนี้ได้ขยับไซด์ได้นีได้ขยับไซด์ดีดีมากสหน่อยสวยมากเลยสวยมากเลยอ้เกี่ยวได้กระเป๋าหรอขอให้ป้าจ้ามีความสุขภาพแข็งแรงนะคะไปพรอนให้ป้าเลยวไปพรานให้ป้าเลยวไปพรอนให้ป้าขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงรักป้าไหมคะบอกป้าดิจุ๊บจุ๊บทีนึง นก่าดูสิขอบคุณนะคะขอบคุณกับปอทั้งสองไปนะคะจาก้ี่ตามแล้วก็แพราวนะคะนี้ข้าวนาิาร์ต้นเลือกเองข้างนมาจะซืป้าอ้อ้อแฮ้เบิร์วันนี้ต้องใส่ต้องอาหาี่หวนเกิดกว่าร้องแฮปปี้ร้องแฮปปี้ปรเดยคอแห้งแล้วเกิดเมื่อนงานเลยค่ะชอบมากกระเป๋า มากหลายกระเป๋า